นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ไก่ในหัวหินราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ใครสายบุฟเฟ่ไม่ควรพลาดเลย ทานไม่อั้นมีหลายอย่างให้เลือก หน้าร้านมีที่จอดรถไม่ต้องกังวล เข้ามาในร้านบอกได้เลยจะรับเส้นอะไรดี พี่เขาจัดให้ หลังจากนั้นไปเลือกน่องไก่ขาไก่กันเลย ที่ร้านนี้ก็จะมีแจ่วลาวแจ่วบองขายด้วยนะ อ่ะ กลับมาเลือกน่องไก่กันเลย มีน่องไก่ขาไก่มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับไก่เลยที่นี่สะใจมากๆ มีเส้นหมี่เส้นมาม่าเส้นเล็ก และทุกๆเส้นที่เราชอบชอบกันเลย วันนี้มากับพี่นิววี่ซึ่งชอบอาหารบุฟเฟ่มากๆ นางจัดเต็ม บุฟเฟ่ไม่อั้น เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ใครที่ทานไม่หมดอาจจะมีโดนปรับบ้างเล็กน้อย หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วเราก็มานั่งค่ะ มารับรสชาติอร่อยๆของก๋วยเตี๋ยวแซ่บบักคักกันนะ ร้านนี้อยากจะบอกว่าเขาทำถึงมากๆทุกคน วันนี้อีฉันกินเส้นมาม่าค่ะ หลังจากอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คบิลที่นี่มีเนื้อแดดเดียวไส้กรอกขายด้วยนะ ใครชอบจัดเลย ไม่พอยังมีไอติมขายด้วยนะ ที่นี่เลือกได้ตามใจชอบเลยราคาเป็นกันเองอิ่มจุกๆกันแล้วใครที่กำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่าสไตล์รีสอร์ทแนะนำบ้านต้นหอมพูลปาร์ตี้หัวหินค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย พักได้ สิบห้า คนบ้านอยู่ในตัวเมือง